สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจครับมื้อนี้เจอกันอีกแล้วครับ
แนวเมียเนาะ
ที่วัดป่าดงนาเพลินครับ มาตามแนวทาง รัฐบาลไทยต่องวดครับวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 ครับ มื้อนี้มาตามแนวทางความฝันของอาจารย์ มาตามเลขธูปของปู่ฤาษีบุญมีครับงวดที่ผ่านมาเลขธูปของปู่ฤาษีบุญมี เข้าตรงๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิ พี่น้องเพนสิว่าโอ้แมนแมนอยู่บ่เพนสิว่าครับ ที่จริงเลข อาจารย์เพิ่นบอกระวัง6กับ0ก็ออกอีกคือกันที่จริงมันเข้าทั้งล่างทั้งบนได้ครับ พี่น้องครับ แต่ว่า ตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอคือตัวนี้ครับ และก็ตัวเลขของอาจารย์ที่เพิ่นส่ง โพสต์ไปให้พี่น้อง FC เพิ่นเบิ่งก็มีหลายครับ6กับ0ครับ แสดงว่าเขาทั้งล่างทั้งบนครับ พี่น้องครับ เอาจังใดก็มาตามต่องวดครับ
โอ้ช่วงเย็นเลย
เลขปู่ฤาษีบุญมีครับ
อยู่ทางนอก
แล้วก็เลขผีบอกว่าสันอาจารย์ว่างวดนี้มีเลขผีบอกนํครับ พี่น้องครับ เตรียม สมุดปากกาไว้นํเด้อครับ เดี๋ยวมาฟังนำกันครับ ครับกราบนมัสการครับอาจารย์มาโดดแล้วล่ะ
สาธุสาธุ
ล่อโมอยู่
รอหมู่
ครับ
แต่ก็เห็นพระอาจารย์ ได้โพสต์รัฐบาลไทยแล้วแม่นบ่ค่ะได้ต่องวดแล้วบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่นแม่นแม่นนึกว่า โอ้เงือดอยู่ บ่คิดว่าฝันว่าจะมาบอกง่ายปานนี้ดิเดี๋ยวนี้
งวดที่ผ่านมา71ตรงๆเลยเนาะค่ะ
ครับอัน บ่มีผู้ใดได้ทาย60นำเนาะมื้อนั้น60นั่นได้มีแต่ได้ไลน์ได้โพสต์ไปให้อยู่ให้เบิ่งอยู่มันก็เข้า ผมก็มาได้60พี่ดิ
อ๋อพระอาจารย์
06
ได้06
โอ้
71
แม่น
อาจารย์
บ่ได้บ่ค่ะ
บ่ได้บ่ได้06บ่ได้06 71 บ่ได้
โอ้ไปได้06เตอาจารย์
มันไปซื้อลอตเตอรี่17เนาะ
อืม
คืองวดก่อนไปซื้อลอตเตอรี่70ครับนั่นดูโพสต์ไปเขาเจ้าเบิ่งนั่นดูอย่าโยมเบิ่งอยู่มื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทั้งอำเภอเพ็ญเพิ่นเอาน้ำมารถหนึ่งบ่
อืม
แก่น้ำมาเขาเจ้าก็ว่าเขาเจ้ามานำจักหน่อยอยู่ว่าซั่น
เพิ่นเอาน้ำมาถวายแม่นบ่ค่ะ
ครับ
แม่นคันคืองวดต่อไปจังสิเฮ็ดต้นมาว่าซั่นจังแห่มาบาดนี้เขาเจ้าว่าโอ้ยสาธุสาธุผมก็ได้ยินข่าวนี่แหละว่าซั่นเนาะ
แสดงว่าเพิ่นโศกเพิ่นมีโศก
แม่นแม่น
นำพระอาจารย์เนาะค่ะ
แม่นแม่นแม่น ก็บ่ค่อยขาดค่อยเขินปานใดดอกก็พอได้ใช้ได้สอยนำวัดวาอารามเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
เฮาเริ่มต้นด้วยรัฐบาลไทยก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
เอารัฐบาลไทยบ่
ครับคุยเรื่องรัฐบาลไทยไปก่อนเพอเวลามันหลายดอก เดี๋ยวจังต่อฮานอยเนาะครับ
เมื่อวานนี่อัน มื้อวานนี่ผมไปนอนนั่นผมมาเลขกัน ฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจกับฮานอยกาชาดออกแล้วผมเลยอยากนอน ผมก็เลยไปนอนเล่นอยู่เตียงลูกพูดกูใต้กูสูงๆกูทางไกล เตียงยุงกัดว่าสิบ่หลับดอกเผลอหลับไป เผลอหลับไปเห็นนั่นแม่น ผู้หญิง ใส่สิ้นสีแดงใส่เสื้อสีส้มออกมาสองคนคนบ่เฒ่าได้บ่ เป็นสาว บาดมีผู้ชายออกมานำอีกผู้หนึ่ง ผู้ชายใส่สูทสีดำเสื้อสีเหลืองออกมาน่ะ
ครับ
เสื้อสีเหลือง บาดนี้ นอนเนาะเอ้า หลับไป โอ้ก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็บ่ได้คิดว่ากูคือฝันง่ายเถอะบาดเนาะอันยามกลางคืนบ่ฝันนะนอนเบิดคืนก็บ่ฝัน งวดนี้หันฝันคืนเดียวแม่นบ่วะ
ครับ งวดที่แล้วว่าฝันเลยเนาะอาจารย์เที่ยเดียวเลยเนาะ
<laughs> ผู้ตามความฝันก็ตามไปเลยก็ถามงวดที่แล้วฝันคืนเดียวงวดนี้ฝันได้บ่เว้นเนาะ
อืม บัดใดเนาะค่ะความฝันของพระอาจารย์ที่ฝันนั่น คืนนั้นมื้อฝันว่าได้ไปเอาทองขึ้นมาแล้วไปเอาทองเอาหยังเนาะค่ะ
แม่น
มันเลขเข้าแล้วเนาะ
แม่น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 เลขเข้าแล้วคือว่าหั่นล่ะ
เพราะว่าเฮาจุดธูปไว้ก่อนเนาะ
อือ อือ เช้าได้ เช้าได้นั่นน่ะ
เพราะว่ามันเป็นตัวเลขขึ้นมานำนี่แหล้วเนาะ
เช้าได้เจ็ด แม่นเช้าได้เจ็ดกับเก้ามันก็คักอยู่เนาะได้เจ็ดก็ได้เนาะ
ครับผม
เฮาหาตัวใส่เอาจนได้ <laughs> อันนี้ วันนี้อั่นเอ้าพวกเจ้าออกมาหยังว่าซั่น ออกมาให้ปู่เบิ่งลายมือให้ว่าซั่นเฮ้ย ให้เบิ่งลายมือ <laughs> ให้บาดนี่ เพิ่นว่าเบิ่งลายมือจังได๋พอฟังๆนี่ล่ะฝันก็ได้อันอยากมาเบิ่งดวงเบิ่งลายมือว่าซั่น พวกเจ้าบ้านพวกเจ้าอยู่ไสล่ะอยู่นี่ล่ะบ้านอยู่ทางพี่ล่ะว่าซั่น มาไกลบ่บ่ว่าซั่น แต่แท้มันมีแนวกล่อมมีแนวกล่อมอยากให้นอนมีแนวอยากมาหา นอนหลับ บัดนี้ โอ้ เออได้เออเอาก่อน มันมีแนวอยากมาหาผู้หนึ่งก็เรียกว่า มันเฮ็ดมา ปีนปีนเปิดปีนเบิ่งว่าล่ะพอเฮ็ดมานี่ผู้หนึ่ง เนี่ยมันเฮ็ดจังซี่มันเฮ็ดจังซี่มันให้เบิ่งลายมือมันเฮ็ดจังซี่ ให้เบิ่งลายมือให้แหน่มันว่า
โอ้เฮ็ดมือแบบนี้เลยบ่อาจารย์
แม่นี่นี่นี่ล่ะ เฮ็ดมือแบบนี้ เบิ่งลายมือให้แหน่เอาคือเฮ็ดจังซั่นนั้นเบิ่งบ่ได้เบิ่งได้คือเก่าล่ะปู่เก่งอยู่เพิ่นว่า ว่าในผู้ที่สองอะ อันผู้ที่สองมันเฮ็ดจังซี่มันเฮ็ดจังซี่ เฮ็ดจังซี่ผู้ที่สองมัน
ผู้ที่สอง
แม่นเฮ็ดจังซี่ล่ะผู้ที่สองผู้หญิงดิผู้หญิงเฮ็ด ผมว่าเอ้า
ผู้ที่หนึ่งเฮ็ด
เฮ็ดจังซี่
ครับอันนั้นผู้ที่หนึ่งเนาะครับ
แม่นแต่ผมสับเลขบ่ถูกอยู่
ครับ
ก็ถือคือดอก
ครับถืออยู่ครับ
ถึงมันกลับเอา
ผู้ที่สอง
ผู้ที่สองกันจังซี่นี่ผู้ยิ่งนี่เบิ่งให้เด้อปู่ว่าซั่น
ผู้ที่ โอ้ เป็นสามเป็นสี่เนาะ
มันนั่น ผู้ที่สองว่า อันผู้ที่สามมาผู้ชายเฮ็ดจังซี่ เบิ่งเอ้าก็จะค่อยเบิ่งจังซี่เบิ่งลายมือผมว่า
อ๋อ
ออกมาสามคนบ่ค่ะ
ว่าผู้หญิงก็ใส่ชุดแดงใส่เสื้อแดงสองใส่สิ้นแดงสองคนใส่เสื้อสีส้มสองคน ว่าผู้ชายใส่สูทดำกับเสื้อเหลือง
ผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง
ครับ
แม่นผู้หญิงสองผู้ชายเนี่ย แม่นจังซี่ล่ะผู้ชายผู้หญิงเฮ็ดจังซี่เฮ็ดแรกให้เบิ่งลายมือ อันนี้ผู้ที่สองเฮ็ดจังซี่
อืม
เบิ่งเอาก็บางลายมือตัวเขาว่ามันบ่บางปู่อันหลวงพ่อเก่งอยู่เบิ่งโลดหลวงพ่อเบิ่งออกเบิดนั่นล่ะว่าซั่น เอาผมก็เลยว่าก็ก็มีแต่แนวดีๆนั่นล่ะบ่เป็นหยังดอกบ่เกี่ยวว่าหยังดอกผู้ที่สามก็เลยมาให้เบิ่งมันก็เฮ็ดจังซี่ไว้
อ๋อผู้ที่สาม
แม่นผมเงินอยู่เด้ฝันจังได๋อยู่เว้น
โอ้อันนี้คือฝันยามมื้อเว้นเนาะค่ะ
ฝัน
มื้อนี้แม่นบ่อาจารย์
มื้อวานนี่มื้อแลงผมเป็น
มื้อวานนี่
เลขลาว กาซากับลาวเฉพาะกิจออกแล้วผมเลยนอนหลับอยู่ผมเลยเผลอไปนอนเล่นผมนอนหลับนะ
มื้อวานเนี่ยมื้อแลง
อยู่ทางใต้อยู่นี่บ่อยู่บ่แม่นอยู่กุฏิอยู่ทางใต้พุ่นน่ะ
ครับครับมื้อวานโอ้
อยู่หัวโบสถ์พุ่นน่ะ นี่นะมานี่มันสิหนี มันกำเขาสิบ๊ายบายปู่ว่าซั่นเอามันเฮ็ดจังซี่
เฮ็ดจั่งใดก่อค่ะ
มันเฮ็ดจังซี่
3กับ5
บ๊ายบายบ๊ายบายปู่
แล้วอาจารย์อันนิ่งๆนิ่งๆเด้ออาจารย์เด้อ
หายเข้ากอไผ่ไปเลยแหม เสด็จวงโลด มันเฮ็ดจังซี่
วัดสิไปสิ
บ๊ายบายปู่เอาบ๊ายบายกูสิบายกูสิเนาะบาดนี้
โทษเด้อ
เนี่ยจังซี่ล่ะให้เบิ่งเอาโลดคิดพิจารณาเบิ่งเอาโลดว่าเฮ็ดตามความฝันเนาะ
ครับ
ผมมาฮอดผมก็มาเขียนไว้ปั๊บเลยแหม
เป็น5กับ3นี่เนาะ5กับ3 3 กับ5
ผมก็เลยว่าให้ระวัง35ไว้หั่นน่ะมันมาจังซี่ดิ
ครับเป็น3กับ5แน่นอนครับจังซี่ เอาพี่น้อง FC เบิ่งนำกันเด้อครับเนี่ย หาลางเที่ยก็ระวังยากเพราะกล้องมันสิไปถึกหน้าอาจารย์ครับ
35นี่คือสิมาล่างคือสิมาล่างเนาะ นี่ล่ะเขาเฮ็ดจังซี่ล่ะ
ครับเป็น 3กับ 5เนาะ
เอาว่าให้เบิ่ง บ๊ายบายปู่บ๊ายบายบ๊ายบายให้เขาก็ไผได้เสด็จดวงรถห้วยโอ้ยอย่าเต็มตัวดินี่
เบิ่งมืออาจารย์นะครับมี3กับ5ครับ
มันเฮ็ดจังซี่ล่ะมันเฮ็ดจังซี่ล่ะมันเฮ็ดจังซี่ล่ะก่อนเขาสิไป
อืม
กราบแล้วเขาก็ลุกขึ้นย่างไปสิฮอดซื้อกอไผ่บ๊ายบายซั่นเด้ หายเขาก็ไผ่แวบโลดนี่เอ้า หมายความว่าแสดงว่าเล็กน้อยหมู่นี้อยู่นี่ตัวซั่น ซุ่มลูกชายก็ว่ายามมื้อคืนโสกันแตกกวดๆอยู่
<laughs>
<laughs> เจ้าอย่าดูดกุดเด้อว่าซั่นขาหักที่เจ้าเห็นมีแต่กระดูกว่าซั่น
3กับ5
จังซี่ ตั้งสันเพลแล้วมันเป็นหยังคือบ่อันอยากลงมานอนตอนนี้เดี๋ยวนี้เพราะว่า อยากลงมาเล่นนอนไปเกียร์แมวบ่ซุมื้อนี้มื้อแลงกันบ่ล่ะพ่อเกียร์แมวแล้วคืออยากนอนนะ
ครับ
ผมคือมีแนวสิมาบอกนี่เว้ย
โอ้เพิ่นอยากเพิ่นสิบอก
คือมีแนวกล่อมนี่
ค่ะ
กล่อมอยากให้หลับนี่อยากให้ฝันนี่ ผมว่า
โอ้ยกับฟันคักฟันแน่เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น นี่แนวคือแนวว่ากล่อมอยากให้หลับให้ฝันนี่